กล่องกระต่าย ติดกับเครื่องอบ Whorlpool แบบ ไม่ต้องใส่ magnetic เราจะใช้ รีเลย์2ตัวเนี่ยตัวที่1กับตัวที่2เนี่ย มาให้มันทำงานร่วมกันพร้อมกันโดยการ จ้ำสายข้างหลัง อันนี้จะได้ใช้งานได้ทน แล้วเราก็ไม่ต้องใส่ magnetic ด้วย สำหรับกล่องกระต่ายที่ติดกับเครื่องอบผ้า การตั้งค่าใช้งานก็มันจะมี2ปุ่ม SW2 กับ SW3 การเข้าโหมดก็จะเข้าที่ SW2 การตั้งค่าจะ SW3 วิธีการตั้งก็คือ กด SW2 ค้างไว้1วินาที นะฮะอันนี้คือตั้งราคาหน้ากล่อง เดิมมันตั้งมา20เราจะต้องการเป็น40แล้วก็กด ปุ่ม SW3 ปุ่มในตรงที่ติดกับรูปกระต่ายเนี่ยนะพอกดปั๊บข้างหน้ามันจะขึ้นเป็นไพ่ PR นะฮะ กดไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราต้องการให้ค่าเริ่มต้นที่40 บาทนะฮะ มันเกินก็ กด SW3 ค้างมันจะถอยหลังมาโอเค แล้วก็มากด SW2 อันนี้ต้องไปที่ F7 กดไปเรื่อยๆ F7 F7 ก็กด SW3 ให้มันเป็น PT แล้วก็มากด SW2 ตั้งราคานาทีละบาทก็ F8 ส่วนใหญ่กล่องมันจะตั้งมาอยู่แล้วที่นาทีละบาทSE มันเป็น0เราตั้งเป็น1 SI ก็ตั้งเป็น1นะ HU นี่ห้ามตั้งนะ HU นี่เป็นชั่วโมงแล้วก็กดปุ่ม SW2 กดไปเรื่อยๆให้เป็นขีดๆอันนี้มันจะจำละ ก็ลองเช็คดู กด test ที่ SW2 4 ครั้งครั้งละ10มันจะได้40นาที อันนี้เครื่องจะทำงานละที่40วิธียกเลิกก็กด SW3 เห็น cursor กระพริบไหมถ้าเรากด SW3 1ครั้งเนี่ย cursor มันจะหยุดกระพริบ แล้วก็กดแช่อีก1ครั้ง มันก็จะเป็นการยกเลิก การใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ